สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel กินเที่ยวกับบ้านกรุ๊ปโอนะคะ และขวัญดีใจมากๆค่ะที่เพื่อนๆเปิดดูคลิปนี้นะคะ ช่วงนี้เทศกาลกินเจนะคะ เพื่อนๆเดี๋ยวขวัญก็จะเข้าครัวมาทำขนมเค้กเจกันค่ะ วันนี้นะคะเป็นเมนูเค้กมะพร้าวหน้านิ่มสูตรเจค่ะ แต่วิธีนี้นะคะเราจะไม่อบเราจะนึ่งกันค่ะ ส่วนผสมนะคะมีแป้งเค้กน้ำตาลทราย กะทิ เบกกิ้งโซดา ผงฟู น้ำมันรำข้าว เดี๋ยวสูตรนะคะขวัญจะเขียนไว้ใต้ลิงก์ให้ค่ะ เราจะมาตีน้ำตาลทรายก่อนนะคะ ตามด้วยกะทิค่ะ ตามด้วยน้ำมันรำข้าวค่ะ เราจะตีด้วยสามอย่างนะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ คนส่วนผสมนะคะให้เข้ากันพอค่ะ อันดับต่อไปนะคะ ร่อนแป้งเค้กค่ะ ตามด้วยผงฟูค่ะ และเบกกิ้งโซดาค่ะ ร่อนทั้งสามอย่างเข้าด้วยกันเลยค่ะหลังจากนั้นนะคะ ให้คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ หลังจากที่คนส่วนผสมเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนผสมอาจจะจับตัวกันเป็นก้อนนะคะ เพื่อนๆต้องค่อยๆเคาะนะคะเติมน้ำมะพร้าวลงไปค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะ ให้เพื่อนๆตั้งน้ำในซึ้งรอไว้ก่อนเลยค่ะ แล้วเราก็มาคนส่วนผสมกันค่ะเพื่อนๆ คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ ถ้าหากส่วนผสมมีความข้นเหนียวนะคะ เพื่อนๆก็สามารถเติมน้ำมะพร้าวเพิ่มได้ค่ะ เติมน้ำมะพร้าวได้นิดหน่อยนะคะ ไม่เติมเยอะนะคะ เดี๋ยวส่วนผสมจะเหลวเกินไปค่ะ ตอนนี้นะคะ คนส่วนผสมกันไปแล้วนะคะ ส่วนผสมก็เริ่มอ่อนตัวและเหลวลงแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะพักแป้งไว้นะคะ ประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า นาทีค่ะเดี๋ยวเราจะนำส่วนผสมนะคะที่พักไว้แล้ว ตักหยอดใส่พิมพ์ได้เลยค่ะเพื่อนๆ ขวัญใช้พิมพ์ขนาดเล็ก หนึ่งร้อยสี่สิบ มิลลิลิตร ค่ะ ตักถ้วยละประมาณ ห้าสิบ กรัมค่ะ ไม่ควรตักใส่ส่วนผสมเยอะนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเค้กตอนนึ่งมาเขาจะพองตัวนะคะ และเราต้องเหลือพื้นที่เพื่อที่จะหยอดหน้าเค้กด้วยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็นำไปใส่ซึ้งได้เลยค่ะ เราจะนึ่งประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีค่ะ หลังจากที่นึ่งจนสุกแล้วนะคะ เพื่อนๆสามารถใช้ไม้เช็คเนื้อเค้กได้ค่ะ โดยการเอาไม้จิ้มลงไปนะคะ ถ้าดึงขึ้นมาไม่มีเนื้อเค้กติดชิ้นไม้นะคะ แสดงว่าสุกแล้วค่ะ เรามาทำหน้าซอสมะพร้าวกันต่อค่ะ ให้เพื่อนๆเตรียมวัตถุดิบตามนี้เลยค่ะ น้ำมะพร้าวค่ะ กะทิค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ แป้งกวนไส้ค่ะ เราจะนำส่วนผสมนะคะ มาผสมกันก่อนในหม้อตุ๋นค่ะ เทน้ำมะพร้าวลงไปค่ะ ตามด้วยกะทิ ตามด้วยแป้งกวนไส้ค่ะ คนเข้าไปเลยค่ะ คนจนส่วนผสมทั้งหมดละลายเข้าด้วยกันนะคะ ดูเช็คสังเกตแป้งกวนไส้ด้วยค่ะ ให้แป้งกวนไส้นะคะ ละลายเป็นเนื้อเดียวกับน้ำกะทิเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะตั้งหม้อเพื่อที่จะตุ๋นหน้าซอสกันค่ะ ให้เราใช้ไฟกลางนะคะ ตามด้วยมะพร้าวอ่อนค่ะ เนื้อมะพร้าวอ่อนนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆเลือกยิ่งอ่อนยิ่งอร่อยค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ และเกลือเล็กน้อยนะคะ ใช้ไฟปานกลางค่ะ ในขณะที่ตั้งหม้อตุ๋นหน้าซอสนะคะ เราก็คนไปเรื่อยๆนะคะ คนจนหน้าซอสมีความเข้มข้นขึ้นนะคะ หากน้ำซอสใครมีความข้นหนืดมากนะคะ เพื่อนๆสามารถเติมน้ำได้ค่ะ ของขวัญที่เห็นนี้เติมน้ำมะพร้าวเพิ่มค่ะ เติมเล็กน้อยนะคะ ถ้าหากเพื่อนๆไม่ชอบเข้มข้นก็เติมมากได้ค่ะ หลังจากที่คนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกอย่างสุกแล้วนะคะ ลักษณะที่ได้ก็จะมีความข้นแบบนี้ค่ะ และเดี๋ยวเราก็จะนำมาหยอดหน้าพิมพ์กันค่ะ เคล็ดลับความอร่อยอยู่ตรงนี้ค่ะเพื่อนๆค่ะ หลังจากที่นึ่งเค้กเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราตักน้ำซอสราดเข้าไปเยอะๆเลยค่ะ ด้วยความที่น้ำซอสของเขานะคะ จะมีกลิ่นหอมหวานมะพร้าวนะคะ จะทำให้ทานคู่กับเนื้อเค้กมีความอร่อยมากๆค่ะ ยิ่งเราแช่เย็นนะคะ ยิ่งอร่อยค่ะ
ขอบคุณค่ะที่ติดตามชมจนจบคลิปค่ะ สำหรับเพื่อนใหม่ๆที่ยังไม่ได้ติดตามขวัญฝากกดติดตามและกดไลค์กดแชร์ให้ขวัญด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ คลิปหน้าเจอกันค่ะ